เอาละครับผมสวัสดีครับเราก็มาพบเกม douluodalu เช่นเคยนะครับนะในวันนี้ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมสำหรับคนที่รอเปิดนะฮะหลงหลง SP นะครับผมนะตัวละคร support ระดับ tier โคตรโหดนะผม tier อ่า double S triple S เลยนะตัวนี้เนี่ยนะครับผมอ่าน้องนี่จะมีบทบาทสำคัญนะครับผมนะฮะทั้งทางด้านอ่า พี วี พี และ พี วี อี นะครับผมนะโดยอ่าแต่ละจุดเนี่ยน้องเนี่ยจะเด่นแน่นอนนะครับผมถ้าหากมีน้องเข้าไปเนี่ยทีมเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นเยอะนะครับผมนะแล้วก็หากใครไม่มีเนี่ยได้ตามตูดเพื่อนอย่างแน่นอนนะครับคนที่เคยพลาดรอบแรกไปแล้วเนี่ยจะรู้ดีนะว่าเออจุดบอดของทีมเป็นยังไงนะครับผมเมื่อไม่มีหลงหลงนะครับ อ่ะแล้วก็บอกไว้ก่อนนะครับผมว่าตัวละครน้องเนี่ย rerun จะเป็นเวลาทั้งหมดสิบวันนะครับผมนะแล้วก็ในห้าวันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นกายแท้น้องเข้ามาต่อนะครับอ่าเพราะฉะนั้นใครที่มีเพชรน้อยมีตั๋วน้อยอะไรพวกนี้เนี่ย คำนวณที่ดีนะครับผมเพราะผมบอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยพี่แกเนี่ยเหลี่ยมสุดๆไปเลยนะครับผมใช้คำว่าหิวตังฟันลากดินนะครับผม เรามาเริ่มดูที่ร้านค้าเพชรกันก่อนนะครับผมนะบอกเลยนะครับแพ็คที่อ่าเป็นหัวใจหลักของชาวบ้านนะครับผมนะแพ็คตั๋ว rerun นะครับผมนะจากปกติหนึ่งที่ซื้อได้สิบ สิบแพ็คต่อวันนะผมจะอยู่ที่ ราคาเก้าร้อยแปดสิบเพชรเนาะแต่ว่าตามปกติน่าจะไม่ผิดนะฮะจะได้เท่ากับอ่าวันละสิบโลนะผมแต่มันหักออกห้าอันนะครับผมจะเหลือแค่วันละสิบห้าโลเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นสรุปเลยนะครับผมตลอดสิบวันนี้เนี่ยพวกคุณจะหาตั๋วได้เพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบใบจากการซื้อแพ็คนี้นะครับผมนะย้ำนะผมคุณจะหาเพียงได้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบใบจากการซื้อตลอดสิบวันนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะต้องหาตั๋วอีกสองร้อยห้าสิบ อ่าใบเนี่ย มาเพิ่ม นะครับไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็ช่างนะครับผมคุณต้องหามา ในกรณีที่คนคนนั้นน่ะเปิดไม่ออกสักทีจนต้องไปพึ่งการันตีนะครับผมบอกเลยว่าไทยไปถึงจุดนั้นเนี่ยเจ็บหนักมากนะครับผมเผลอๆมีอาจวืดด้วยนะ ทีนี้ นอกจากตรงนี้เนี่ยมันก็ยังจะมีทางด้านการเอาตั๋วม่วงที่คุณดองไว้เนี่ยมาแลกตั๋ว ตั๋ว rerun นะครับผมนะโดยหนึ่งต่อหนึ่งนะราคามันอัตราคือหนึ่งต่อหนึ่งนะครับผมตั๋วม่วงตั๋วม่วงธรรมดาหนึ่งใบกับตั๋ว rerun หนึ่งใบเนี่ยแลกได้เลยนะครับเนี่ย แลกไปนะครับผมนะที่มันเก้าเก้าเนี่ยเพราะมันจำกัดแค่รอบเฉยๆเนาะคุณแลกเสร็จคุณก็กดใหม่นะครับผมนะอันนี้ใครสำหรับคนที่ดอง อ่าตั๋วมามาหน่อยเนี่ยก็อาจจะเออเจ็บน้อยลงหรืออาจจะช่วยได้เลยนะครับผม แล้วก็หาใครที่อ่าแลกตั๋ว ไอ้สุ่มเมื่อกี้แล้วเออมันเกินด้วยแล้วแบบเอ้ยอยากหยุดแล้วว่ะอะไรเงี้ยคุณก็สามารถแลกตั๋วกลับคืนได้นะครับผมโดยอัตรามันก็จะอ่ากินค่าผ่านทางนิดหน่อยนะครับก็คือ step แรกครับผมนะฮะสองต่อหนึ่งนะครับผมก็คือสองตั๋วรีไอ้สองตั๋ว rerun ต่อหนึ่งใบตั๋วม่วงนะครับผมที่ได้กลับคืนนะแล้วกลายเป็นสามต่อหนึ่ง สี่ต่อหนึ่งครับผมบอกเลยว่าโดนกินเรียบนะครับ ในสองแพ็คแพ็คเติมเงินครับผมมีแพ็คเดียวนะที่ผมเห็นนะฮะนะ อ่าเทพธิดาเก้าสีแพ็คปลุกพลังนิ่งหลงนะครับผมนะตรงนี้เนี่ยเมื่อคุณจ่ายเงินไปเนี่ยคุณจะได้อ่าตัวสามอันแรกเลยนะครับผมนะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ยคือสามอันแรกที่คุณได้ทันทีเลยครับผมแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ย คุณจะได้ไปกดต่ออีกแปดวันนะครับผมนะก็คืออ่าคุณจะได้ตั๋วอีกวันละสี่ใบกับ เพชรหนึ่งร้อยยี่สิบเพชรเนี่ยไปตลอดอีกแปดวันครับผมในการกดกล่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นสรุปให้เลยนะคุณจะมีตั๋วทั้งหมดจากการเติมอันนี้เนี่ยเจ็ดสิบสองโลนะครับผมกับเพชรอีกราว หนึ่งพัน เพชรนะครับที่เป็นหลักๆเนาะนะครับผมสำหรับคนที่ ทรัพยากรไม่พอหรือ ตั๋วไม่พอเนี่ยก็ถ้ามีเงินก็ต้องเติมครับผมนะถ้าไม่มีก็ ใช้ดวงเอานะครับผมนะ แต่บอกเลยนะว่าใครพลาดรอบนี้เนี่ย ยาวนะกว่าน้องจะมาอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะตามตัวกันอีกนานเลยนะครับ มาดูที่ที่ตัวตู้ตัวละครนะครับผมนะการันตีของตัว SP เนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะผมสี่สิบโลนะครับนะโดยเนี่ยตู้จะมีตัวอธิษฐานเทพสมุทรด้วยเนาะนะครับที่สามารถเปิดดาวกระดูกหกดาวนะครับผมกับแหวนแสนปีเนาะอันนี้เนี่ยถ้าเป็นเซิร์ฟเก่าเนี่ยก็อ่าพูดผิดถ้าเป็นเซิร์ฟใหม่ๆเนี่ยก็คงจะมีแค่แหวนแสนปีนะครับผมถ้าเป็นเซิร์ฟเก่าๆหน่อยแล้วมีอายุสักหน่อยเนี่ยก็คงจะเป็นกระดูก อาร์ เอส อาร์ ด้วยแล้วก็อ่าแก่ๆเลยนะผมก็เป็นพวก SP นะครับผมนะเป็นตามอายุเซิร์ฟนะผมพวกนี้นะครับนะทีนี้อ่ามาดูทางด้าน รางวัล Step Up กันก่อนนะครับผม ลอง Step Up ครับผมนะสามสิบ หกสิบ เก้าสิบครับผมได้ทางด้าน ตัวเลือกสุ่มจิตวิญญาณกับทางด้านตั๋ว สุ่ม เอส อาร์ นะผมที่จะมีโอกาสออกนิ้วหลงข้างในนั้นนะครับนะนี้ก็ บอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยก็โดนดีจากตรงนี้นะคือมาเกลือมาสากเนี่ยสากดวงสากอยู่ประมาณแบบช่วงสุ่มกาชาธรรมดาเนาะเออแต่จะมีดวงดีช่วงสุ่มตัว เอส อาร์ ก็มีนะครับผมนะผมก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบโลนะครับผมนะก็อันนี้ตามยูเซิร์ฟเหมือนกันเนาะนะครับบางเซิร์ฟเนี่ยอาจจะไม่เหมือนแบบนี้เลยนะอย่างเซิร์ฟใหม่ที่ผมไปเปิดเนี่ยก็มีหัวกะโหลก เอส อาร์ สามดาวกับตัว อ่ากะโหลกอ่าเขาเรียกนะเศษกะโหลกครับผมนะสองชิ้นเนาะนะครับผมเซิร์ฟเก่าก็จะเป็นพวกกระดูก SP นะครับกับตัวอ่าจิตวิญญาณสีแดงนะครับผม สองร้อยสามสิบโลครับผมนะเป็นกระดูกแขนนะครับผมนะแล้วก็ อ่าตัวเลือกตัวเลือกอาชีพนะครับผมแล้วก็เป็นทางด้าน แก่นนะครับผม SP นะฮะอ่าไม่มีใครเขาเลือกออกอย่างอื่นก่อนเนาะเขาเลือกแขนกันแหละนะครับผมเพราะงั้นก็อ่าต้องเอาแขนนะครับผมเก็บแขนไปเลยนะ สามร้อยยี่สิบโลครับผมนะก็เป็นกระดูกหัวนะครับผมกระดูก SP สี่ดาวเนาะนะครับเนี่ยมีเทคโนโลยีทุกส่วนนะฮะ นะครับผมทั้งสี่ อ่าสี่อาชีพเลยก็คือพวกค้อนปีกควบคุม support นะครับนะแล้วก็มีแก่น ที่เป็นส่วนสำคัญนะผมก็คือส่วนอกกับหัวนะฮะ นะนะถูกไปเนาะเดี๋ยวผมพูดให้เขาดูนี่ฮะไม่ได้อ่านด้วยแล้วประเด็น เออทำตัวกับหัวจริงๆด้วยนะครับผมนะซึ่งปกติเขาเลือกหัวอยู่แล้วนะครับผมนะไม่แต่คนมีแล้วก็ไปเลือกเอาตามที่คุณต้องการนะครับผม มาต่อที่รางวัล Step Up นะครับผมนะโอ้ผิดรางวัลอัพดาวนะครับผมนะเนี่ยเริ่มตื่นเช้าก็เออเอออย่างนี้นะผมอ่าสีดาวครับผมนะฮะได้ตัวสิบใบครับผมนะสายใยสีฟ้าสองอันนะครับ ห้าดาวครับผมนะได้จิตวิญญาณน้องหนึ่งอันอ่าสายใยตัวอัพสายใยเนี่ยสีชมพูสองอันนะครับ แล้วก็ตัวทางด้าน อ่า จิตครับผมนะจิตหนึ่งอันกับตัวสายใยสีทองอีกหนึ่งอันนะครับผมนะสองแดงครับผมนะเอ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อสองแดงก็เหมือนกันนี่หว่านะครับผมสองแดงก็เหมือนกับหนึ่งแดงนะก็คือจิตวิญญาณหนึ่งอันกับสายใยสีอ่าเหลืองหนึ่งอันนะครับผมนะสามแดงครับผมนะได้จิตวิญญาณหนึ่งอันกับเยลลี่หมีนะครับสีแดงก็อ่าหัวกะโหลก เอส อาร์ เนาะเอ้ยพูดผิดเออ บางเซิร์ฟอาจเป็น เอส อาร์ นะครับผมนะแต่เซิร์ฟเก่าๆก็ได้เป็น SP แบบผมนี่แหละนะครับก็ดูตามนี้เอาเนาะนะครับแล้วก็เยลลี่หมีกันหนึ่งเนาะ ห้าแดงครับผมนะก็เป็นทางด้านกระดูก SP นะครับผมนะ อ่าที่เป็นพวกแบบตรงอกนะฮะแล้วก็กระดูกเยลลี่หมีสองอันนะครับผมซึ่งอ่าผมไปส่องมาในดีลองผมเนาะอ่าถ้าเป็นเซิร์ฟใหม่ที่ยังไม่เคยอ่าพบกับเรื่องหลงมาก่อนนะครับผมห้าแดงในตอนนี้เนี่ยคุณจะสามารถเปิดได้ skin ของหลงหลงด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นเซิร์ฟใหม่ๆเนี่ยก็ใครเป็นสูตรต่างอัดไปเลยนะครับผมนะแต่จริงๆไม่คนไม่มีคนอยากได้ skin หลงหลงหรอกนะครับผมนะร่างทองก็สวยอ่าสวยกว่าแล้วก็สวยมากอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ส่วนตัวผมนะ นะครับ เดี๋ยวมาดูทางด้านเยลลี่หมีที่เราได้รับมาจากกิจกรรมนะอ่ะผมไม่รู้ว่าไอดีคนอื่นเขาขึ้นเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมกดให้ดูทีละอันนะครับได้มาสี่เนาะ ได้มาสี่อันแล้วก็อ่ะผมใช้ไปอันหนึ่งแล้วแหละอ่ะกดตุ้มเข้าไปฮะเนี่ย เด้งมาหกแสนนะครับผมนะต่อชิ้นนะฮะเห็นไหมเนี่ย นะผมว่าเยลลี่หมีให้พลังมันสูงมากนะนะครับเพราะงั้นอ่ะก็ถือว่าดีเนาะสำหรับคนที่ได้อ่าปั้นดาวไว้แล้วเนี่ยก็จะเหมือนได้ฟรีนะก็เหมือนเหมือนกับคนที่ปั้นหกปีกอ่ะคุณก็จะได้รับของฟรีๆทุกครั้งที่น้องมาเนาะยิ่งน้องเรียนบ่อยเนี่ยคุณยิ่งอิ่มนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นกับตัวละครทุกตัวเลยนะครับ ก็สำหรับช่วงแนะนำสุดท้ายเนาะอ่าที่ผมคิดคิดไว้นะครับผมก็ มันบางทีมันอาจจะไม่พอเนาะอย่างไอดีรองผมเนี่ยผมคิดเลยว่าเอาแค่กระดูกแขนก็พอนะครับแล้วก็หัวก็ปล่อยไปนะเพราะว่ารอบนี้เนี่ยมันขายตั๋วในในรูปแบบที่กักนะครับผมค่อนข้างกักนะ นะเพราะว่ามันมันน้อยจริงๆนะครับผมนะโอ้มันแค่ร้อยสิบโลเองอะขนาดว่าดองตั๋วมาบางทีมันอาจจะไม่พอนะครับผมแล้วก็บวกเพชรด้วยนี่ไม่นับถึงไกลแท้ที่จะมาอีกห้าวันให้หลังนะครับผมเพราะฉะนั้นหากใครเป็นสายฟรีนะครับผมหรือทรัพยากรมันไม่ค่อยพอมันดึงๆขาดๆเนี่ยเอาแค่แขนก็พอนะครับนะ นะบางทีเนี่ยไม่ต้องไปฝันถึง พี วี พี นะอาสายฟรีเนี่ยผมบอกเลยว่าอย่าไปฝันถึง พี วี พี นะครับผมนะ เอาแค่ พี วี อี ให้รอดก่อนดีกว่านะครับผมนะอันนี้จากประสบการณ์ตรงผมเลยนะฮะนะ นะครับผมขนาดผมไอดีหลักผมเติมแค่แบบรายเดือนเฉยๆเนาะนะครับผมอ่าบางเดือนอาจเติมบางเดือนเนี่ยอาจจะเติม Battle Pass บ้างไม่เติมบ้างนะครับผมนะแต่รายเดือนเติมตลอดเนี่ยก็ยังสู้ พี วี พี คนอ่าไม่ค่อยได้นะครับผมนะ พี วี อี เนี่ยก็พอแบบทุๆไถๆนะผมไปเบียดเสียเขานิดหน่อยนะฮะนะมีสูงบ้างต่ำบ้างนะผมก็ยังพอเล่นได้นะครับแต่ถ้าเกิดจะไปเอาแบบ อ่าทั้ง พี วี พี ทั้ง พี วี อี เลยไม่รอดนะครับผมนะถ้าเป็นสายฟรีเนี่ยตายแน่นะครับผมบอกเลยนะครับเพราะฉะนั้นหากเป็นคนที่เล่นสายฟรี อ่า งบน้อยพวกนี้เนี่ยไม่ได้เติมเยอะหรือแบบแทบไม่ได้เติมเป็นประจำเนี่ยเอาแค่เอาแค่กระดูกแขนแล้วหนีเลยนะครับผมไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับผมนะใครจะบอกคุณว่าเอ้ยหัวมันต้องมีต้องมีแล้วแต่ดิเปิดไปดีครับผมนะฮะนะไม่ได้ช่วยหรอกครับผมดึงทรัพยากรในตัวเฉยๆนะครับผมนะต้องบอกว่าหลังจากนี้จะมีตัวละครอีกมากมายที่จะเข้ามานะผมจะเป็นทางด้านเซียวเซียวเนาะที่เป็นสายควบคุมนะครับผมนะอ่าเซียวโวชัวล่าเนาะที่เป็นสายปีกครับผมเดี๋ยวก็มีพวกเต้าหลิวลีลันอีกเดี๋ยวก็มีบาบาเข้ามาอีกนะฮะนะบอกเลยว่าแค่ตัวตัวละครตู้ตัวละครไม่น่ากลัวแล้วครับผมนะไอ้พวกตัวตัวตู้ของแต่งพวกนี้เนี่ยน่ากลัวกว่าเนาะแหวนห้าแหวนหกอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับสำหรับคนที่เล่นมารู้ดีนะว่าไอ้พวกแหวนห้าแหวนหกกระดูกฟิวชั่นเนี่ยน่ากลัวขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นแค่ตัวละครเนี่ยจึงถือว่าน้ำจิ้มนะครับผมเกมนี้เนี่ย นะก็โอเคนะครับผมนะสำหรับคนที่ฟังคำแนะนำแล้วก็เอาไปพิจารณาเนาะว่าอ่ามัน อ่ามันโอเคไหมกับแนวคิดที่ผมแนะนำไปนะครับถ้าไม่โอเคก็เล่นตามทางของตัวเองนะครับผมนะนี่ก็แนะนำมาจากอ่าผมเฉยๆนะว่าผมก็เล่นแบบนี้นะครับผมนะ นะฮะแบบว่าเราไปเล่น ไอ ดี ใหม่เงี้ยเราก็เล่นแบบไปเติมเลยก็รู้ดีอ๋อทรัพยากรมันจำกัดเว้ยนะครับผมจะไปเอา พี วี พี ด้วยเนี่ยฝันนะครับผมนะเพราะงั้นเอาแค่เท่าที่มีก็พอนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมครับอ่าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับนะพูดผิดพูดติดพูดขัดหน่อยก็ต้องขออภัยเนาะมันตื่นเช้าบางทีแบบอ่าลิ้นพันกันหัวสมองมันไม่แล่นนะครับผมนะก็ต้องขออภัยนะครับผมนะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ